แยกอ่า หน่อเมล็ดแตงโมนะครับ ที่ผมได้เพาะไว้ นะครับตอนนี้ผมก็ได้เตรียม ที่แยกไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับมันเป็น ใส่แก้วเนี่ยครับ เอาที่ให้แยกเป็นแก้วละต้นแก้วละต้น นะครับ นี่ครับที่ผมได้ได้แยกไว้ ครับ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาเริ่มต้นกันเลยนะครับเนาะ อ่าครับนี่ก็แยกไว้เรียบร้อยนะครับ แก้วละต้น แล้วก็สองต้นน้ำ นะครับ เดี๋ยวจะลงปลูกเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกที่หนึ่งนะครับ รับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ